วันนี้เวลา 19:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายพัลลภสิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่ 1 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 9 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านมีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันสวมเสื้อเหลืองพร้อมโบกธงชาติโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีต่างปลื้มปิติที่ได้ชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนพร้อมกับมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทานตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 และอาหารพระราชทานที่ปรุงสุกใหม่แก่ประชาชนซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีโครงการในพระราชดำริเกิดขึ้นมากมายซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริต่างๆที่คอยช่วยเหลือประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างแท้จริง